เงาคนบนคันนา ฉันอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะทุกครั้งที่หลับตา ภาพนั้นยังตามหลอกอยู่จนทุกวันนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนก่อน ตอนที่ฉันกลับบ้านต่างจังหวัดเพื่อช่วยแม่เกี่ยวข้าว แถวบ้านเป็นทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตา ตอนกลางวันสวยมาก แต่พอตกกลางคืน มันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ฉันต้องเดินผ่านคันนาแคบๆ กลับจากบ้านญาติประมาณสามทุ่ม กะว่าเดินแค่สิบนาทีก็ถึงบ้าน ตอนนั้นลมเย็นจัด ทั้งที่เป็นหน้าร้อน เสียงกบเขียดร้องประสานกัน แต่แปลกมาก เหมือนอยู่ดีๆ ทุกเสียงมันหยุดพร้อมกันหมด เหลือแค่เสียงฝีเท้าที่ฉันกำลังเหยียบโคลน แจะ แจะ ระหว่างเดิน ฉันเห็นคนยืนอยู่บนคันนา หันหลังให้ฉัน ตัวสูง ผอมมากๆ เหมือนคนไม่มีเนื้อ มีแต่กระดูกอยู่ใต้ผิวหนัง เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งสีดำสนิท ฉันนึกว่าชาวบ้าน แต่พอมองดีๆ เขาไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว ฉันเลยตะโกนถามเบาๆว่า ลุงครับ จะกลับบ้านเหรอครับ ไม่มีเสียงตอบ แต่ทันใดนั้น เขาเริ่มเอียงหัวช้าๆ ช้ามากจนคอเกือบหัก แล้วหันหน้ามาทางฉันเต็มๆ หน้าของเขาไม่มีตาเลย เป็นหลุมดำๆลึกจนเหมือนมองทะลุไปในความว่างเปล่า ผิวแห้งแตกเหมือนดินคันนาในหน้าแล้ง ปากยาวฉีกเหมือนถูกดึงออกสองข้าง ฉันตกใจจนขาแข็ง ทำอะไรไม่ถูก เขายกมือขึ้นชี้มาทางฉัน พร้อมกับเสียงหอบเบาๆเหมือนคนอกหัก กลับ ยังไม่ได้ ลมพัดแรงทันทีเหมือนพายุ ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งอยู่ในท้องนา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ฉันรีบวิ่งสุดแรง ใจเต้นจนหูอื้อ วิ่งจนถึงบ้าน ล้มลงตรงหน้าชาน แม่รีบเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมตัวเย็นเหมือนน้ำแข็ง คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่หน้าบ้านตลอดเวลา ตอนตีสี่ ฉันเผลอชะโงกดูผ่านช่องหน้าต่าง เห็นเงารูปร่างสูงผอมยืนตรงคันนาใกล้บ้าน ยืนเหมือนเดิม ไม่ไหวติง ในไดอารี่ที่ฉันเขียนหลังจากนั้น ฉันเขียนประโยคเดียวซ้ำไปซ้ำมา ว่าเขายังอยู่ เขามองเห็นฉัน และฉันไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร จนทุกวันนี้ ถ้าคืนไหนเงียบมาก ฉันยังได้ยินเสียงฝีเท้าแฉะแฉะ เหมือนมีใครเดินอยู่ในนาที่แห้งสนิท ทั้งที่ไม่ควรมีเสียงนั้นเลย ฝากติดตามเรื่องเล่าผีในคลิปต่อไปนะครับ